สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดป่าสว่างบุญนะคะ เป็นวัดราชค่ะ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายยุทธยุตินิกายตั้งอยู่ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวมักจะเรียกว่าวัดเจดีย์ห้าร้อยยอดค่ะ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ค่ะ เป็นเจดีย์เยอะๆมากๆเลยนะคะ ห้าร้อยยอดเลยค่ะ เราเที่ยวชมได้แล้วก็สักการะบูชาค่ะ นี่นะคะ สบายๆเลยนะคะ ชมแบบสบายสุดๆเลยค่ะ วัดป่าสว่างบุญนี่ เจ้าอาวาสท่าน เป็นที่ของท่านเองนะคะ ซึ่งได้จากโยมพ่อกับโยมแม่นะคะ และท่านหาเองก็คงประมาณร้อยไร่ สามร้อยไร่นั้น โยมพ่อกับโยมแม่ให้มานะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสท่านก็ เอ่อ มี มีการทนุบำรุงสารพัดเลยค่ะ เปิดตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่อะค่ะ นานมาแล้ว สามสี่ สี่ สี่ ห้า สี่ หก ปี ประมาณหลาย สามสิบสี่สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นพระที่เราสามารถชมได้นะคะ นี่จะเป็นพระอยู่รอบๆพระนอนค่ะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ บางทีก็ถ่ายคนเดียวทำคนเดียว <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพระสังกัจจายน์ค่ะ คือเราสามารถมานั่งปฏิบัติธรรมได้นะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากวัดนี้ นี่ค่ะ สวยอยู่นะคะ เราชมไปเรื่อยๆนะคะ งามค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ เอ่อ อาคารใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่สำหรับจุคนได้เป็นพันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนี่เป็นพระสังฆจายนะคะ กับลูกนิมิตค่ะ สวยอยู่นะคะ ลูกนิมิตนี่เขาจะเอาฝังตอนเขาปลูกสร้างโบสถ์หรืออะไรในวัดเนี่ยค่ะ จะได้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตอนนี้ให้เราปิดทองไปก่อนค่ะ และนี่ก็จะเป็นพระนอนค่ะ ซึ่งพระนอนองค์นี้จะเป็นพระปางปรินิพพานนะคะ ยาวมากอยู่ แล้วก็เป็นหินชิ้นเดียวค่ะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ เขาจะ เอ่อ แต่ก็รององค์ พระนอนก็รององค์ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะใหญ่มากๆ นี่พระนั่งก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ซึ่งเราสามารถมากราบไหว้ได้ค่ะ สวยงามมาก นี่ยังชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระนั่งค่ะ ท่านนั่งอยู่ข้างนอกใกล้ๆกับพระนอนองค์ใหญ่ สวยงามมากใหญ่มากอยู่ค่ะ นี่คือพญานาคนะคะ นี่พระนอนองค์ใหญ่ค่ะ สวยงามนะคะ ชมแล้วชื่นใจค่ะ นี่ก็จะอยู่ในถ้ำนะคะ ซึ่งก็เป็นอนุสรณ์ของ เอ่อ โยมพ่อโยมแม่ค่ะ เข้าไปชมกันได้เลยนะคะ จะเป็นพระเจดีย์อยู่หนึ่งที่ แล้วก็มีพญานาค แล้วก็มีองค์พระเยอะมากเลยค่ะ สวยนะคะ ดูแล้วรู้สึกโอ้โหเลยอลังการงานสร้างค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ ก็ พระอาจารย์ท่านทนุบำรุงมาแบบดีมากๆนะคะ เห็นไหมคะ สร้างหลายๆอย่างเพื่อให้ทุกๆคนได้ดูแล้วก็มานั่งกรรมฐานกันนะคะ นี่ที่พักที่ตั้งโยมพ่อโยมแม่ค่ะ ซึ่งโยมพ่อโยมแม่ก็บริจาคมาเยอะนะคะ ตั้งสามร้อยไร่ ได้ขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ ตอนนี้ นี่เราก็ออกมาจากนอกถ้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บริจาคนะคะ ซึ่งใครมีน้อยก็บริจาคน้อย ใครมีมากก็บริจาคมากได้ค่ะ แล้วก็มีประติมากรรมของพระอาจารย์ทำมาให้ดูนะคะ น่ารักสวยอยู่ค่ะ นี่ยังชอบเลย สวยงามมากๆ นี่ก็สวยค่ะ คืออลังการใหญ่อะค่ะ ใหญ่มากๆเลย นี่ก็จะทำรูปเหมือนกับพระนางพญานะคะ จำลองให้ทุกคนได้เห็นว่าองค์ใหญ่มาก สวยค่ะ สวยจริงๆ นี่ก็จะเหมือนเป็นเจดีย์เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่มีเยอะอยู่ค่ะ ยังทำไม่ทันเสร็จเลย ก็ได้มาประมาณ ห้าหก เจดีย์แล้ว เป็นสิบเจดีย์เลยค่ะ สวยค่ะ อันนี้เราถ่ายที่พระอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมากๆ ชอบมากๆเลย นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ พระนอนองค์นี้ ใหญ่ที่สุดในประเทศหรือเปล่ายังไม่ทราบ แต่ก็ใหญ่กว่าพระนอนจักรีด้วยนะคะ ใหญ่มากๆ ชอบจริงๆ ไว้คลิปหน้าทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปก็ได้อะใกล้แค่นี้
ไปจนสุดเลยอ่ะ
อืมไปนู่นออกไปได้เลยไม่เป็นไร